ตอนนี้เรามาดูองค์พระที่ ถ่ายด้วยกล้องกระแคสูงกันครับ ภาพนี้เป็นภาพใบหน้า พระองค์นี้มีการผสมเหล็กไหลนะครับ เป็นลักษณะของเหล็กไหลเงินยวง สังเกตดูเนื้อนะฮะ จะมีการเซตตัว สีก็หลากสีผสมปนเปกันไป นะครับ มีรอยแตก บริเวณรอบๆพระพักตร์ก็มีปูนงอกขึ้นมาค่อนข้างจะหนา ผิวพรรณมีความสูงความต่ำ พระเกศยาวแล้วก็พาดซุ้มออกไป เส้นซุ้มก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ มีมวลสารปรากฏให้เราเห็น ตรงนี้ก็เป็นดินสีเขียว ตรงนี้เป็นลักษณะของเศษว่านนะครับ รอบๆบริเวณพระเกศ ก็มีปูนงอกขึ้นมาค่อนข้างจะหนา ภาพนี้เป็นภาพบริเวณหน้าอกนะครับ เนื้อคือมีการเซตตัว ซอกแขนลึก ในพื้นที่ส่วนที่ต่ำก็มีปูนงอกขึ้นมา ภาพนี้เป็นภาพของวงแขน ซึ่งมีลักษณะเป็นธรรมชาติ เส้นสายมีความพลิ้ว บริเวณหน้าท้องก็มีปูนงอกขึ้นมาค่อนข้างจะหนานะครับ ภาพนี้เป็นภาพหัวเข่าซ้าย ตรงนี้เป็นเส้นชายจีวร สังเกตดูแข้งซ้ายนะครับ จะเล็กกว่า พระยุคกลาง ภาพนี้เป็นภาพหัวเข่าขวา ตรงนี้เป็นรูปร่างของพระบาทซ้าย ในพื้นที่ส่วนที่ต่ำ เราเห็นปูนงอกขึ้นมาค่อนข้างจะหนา เนื้อมีความแห้งสนิท บ่งบอกถึงความเก่า ภาพนี้เป็นภาพหัวฐานบัวกับฐานสิงห์ ฝั่งขวานะครับ เส้นสายก็มีความเป็นธรรมชาติ มีความพลิ้ว ภาพนี้ก็เป็น ฐานบัวกับฐานสิงห์ฝั่งซ้ายนะครับ เนื้อพระบริเวณส่วนที่ต่ำก็มีความสูงความต่ำ แล้วก็มีปูนงอกขึ้นมา มวลสารก็ค่อนข้างจะโอเคนะครับ ถือว่าเป็นพระที่มีมวลสารจัดจ้าน